เอาละครับเอาแล้ว เอาละครับ โอ้ตัวนี้น่าจะมีไซส์ครับ เอาละครับผม มาแล้วครับ มาแล้วแต้มแรกครับผม มาแล้วครับท่านผู้ชมโอ้ ตัวเล็กนะครับ โอ้โอ้ยชิตโอ้ แต้มแรกมาแล้ว แต้มแรกมาแล้วครับผม อี พี แรกก็ ขอแต้มแรกเลย อ้าว นี่ครับ เดี๋ยวผมจะตี ทิ้งไว้ก่อนแป๊บนึง นี่ครับ มาแล้วแต้มแรกของเรา พระเอกของคลิป ตัวแรกเลยนะครับ นี่ครับ ตัวแรก น่าจะประมาณ ยี่สิบกว่าเซน เก็บ